สวัสดียามบ่ายๆค่ะ พี่น้อง วันนี้เราจะมาลาบหมูกันนะคะ อันนี้คือเนื้อหมูที่เรารวนไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องปรุงของเราค่ะ เราจะมีรสดีค่ะ น้ำปลา ชูรส แล้วก็ข้าวคั่ว พริกป่น อันนี้คือน้ำมะนาวนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็คือสะระแหน่ ต้นหอม ผักชี แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ ไปค่ะ ไปลาบกันเลยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ รสดีค่ะ 1 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ พริกป่นค่ะ แม่บ้านเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดค่ะ ก็จะใส่พริกป่นเยอะๆ แต่แปลกนะคะ เวลาเราใส่เครื่องทุกอย่างลงไปแล้ว แต่ทำไมไม่มีกลิ่นหอม ถ้าเราลองใส่ข้าวคั่วตามลงไป ค่ะ หลังจากใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้ว มันจะมีกลิ่นลาบขึ้นมาเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เพราะอะไร ถ้าเกิดลาบนี่ถ้าเกิดขาดข้าวคั่วนะคะ รับรองไม่อร่อยแน่นอนค่ะ รู้สึกว่าสีสันยังไม่ค่อยเลิศค่ะ เดี๋ยวตามด้วยพริกป่นอีก 2 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ใส่รสดีไปอีกหน่อยค่ะ ยังขาดเค็มอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้ำปลาอีกนิดนึง ตอนนี้เราก็จะมาใส่หอม หัวใหญ่เลยค่ะ อันนี้ไม่ห่วงเครื่องนะคะ ไม่ห่วงผักนะ เป็นไงคะ ผักเราเต็มหม้อเลย กินเครื่องเทศเยอะๆค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ จะได้ไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะ เป็นไงคะสีสัน หอมมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะคือหน้าตา ลาบของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบของแม่บ้าน แล้วก็จะตามมาด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชี แล้วก็ลูกโดดค่ะ ลูกโดดก็คือพริกแกวค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือไม่ก็ข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้ค่ะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ